อย่าไปตำหนิอย่าไปโทษเหยื่อเลยครับ เหยื่อเขาเจ็บช้ำโดนเสียเงินไม่พอมาถึงโรงพักถูกพนักงานสอบสวนด่าพูดจาเสียดสี ดูถูกดูหมิ่นผมว่ามันเกินไปไม่เจอกับใครไม่รู้ตัวหรอกครับนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นต้องมองว่า เหยื่อเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสาร
ครับ
น่าเห็นใจ นะครับ บางทีมัน ความหวังของคนเนี่ย ความหวังของคนหรือจุดประกายอะไรที่เขาอยากได้อยากมี เขาขาดนะฮะ เอาตัวนี้มาล่อ นะครับผมเจอเหยื่อ จำนวนมากมายหลายคน เขาหลงเชื่อ โดยเฉพาะยิ่งไอ้แก๊งหลอกให้รักเนี่ยแล้วโอนกันไปให้เนี่ย
อืม ครับ
หรือร่วมลงทุนเนี่ยผมเจอหลายรายเขาไม่เชื่อว่าตัวเองถูกหลอกนะฮะ
ครับ
เขาไม่เชื่อ แรกๆไม่เชื่อ ยังไงก็ไม่เชื่อเขาคือเขา บางทีจิตใจเขาอาจจะ จิตใจเขาอาจจะดีนะครับ มองคนในแง่ดี นะครับ เขายังอยากอยากแบบเงินไม่เสียดายเพียงอยากจะขอเห็นหน้าสักครั้งก็พออย่างเงี้ย